หลับไปไว้
กินข้าว เร็วๆกินข้าวแล้วพี่คิมไปพาไปเลาะเลย
โอ้ จะไปเลาะกับปาย
อืม ไม่ใช่พี่กิม
เก่งจังเลย
โอ๊ย ส่งมาลองกองแกงน่ะมันคือ
ไปไหน
คือ มันสิ <chuckles> มันสิให้พาไปเลาะ
ว่าไปรอดิอืมอืมว่าไปรอเด้อืม
เออ
อ่าสี่พร้อมนั่นจูงมือบาด
<laughs> อย่าเว้าคำว่าเลาะ
อีตาบ่อยู่มีผู้ใดใช้
อย่าเว้าคำว่าเลาะเด็ดขาด
อ่าว่าพาเลาะ เออคำว่าพาเลาะอืม
มากินข้าวก่อน
อ่า
โอ๊ย จักแม่นมันมักไปเลาะ
อ่า พาเลาะพู้น
โอ๊ยเนาะ
พู้นอ่าแต่จุดแล้วก็ดึงอืมพู้นขึ้นรถบาดนี้อา
<laughs>
อานั่น
อาขี่รถนี่
เลาะไง
<chuckles>
อา
ขวบกว่าหยังคือสิรู้คักแท้ เออ
รู้มาก
ขึ้นรถ ไปขึ้นรถท่าพู้น จูงมือข้าวปายไปพร้อม
อืม
มากินข้าวก่อน
ปิดตับเบิ่ง
มากินข้าวก่อนลูก
ปิดตับบาดนี้
กินข้าวก่อนเดี๋ยวปายพาไป
อย่าเว้าคำนี้กูบ่ได้ลืม
เออ <chuckles>
คือกันกับเอื้อยมันน่ะ เอื้อยมันยังบ่ลืม <chuckles>
มันบ่ได้ลืมไดอืมเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยวยายตักให้นั่งอุ้ยทำตาหวาน
พู้นมาแล้วแล่นมาแล้ว อุ๊ยทำตาหวาน
เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานมินิดมาละเอิ้นดูนี่
เออ
นิดตัว
เอิ้นหยัง อื้อ จั่งซั้นน่ะ
มาเอาข้าวน้ำยายนี่ไป
แม่นิดมาเล่นนำบ่
บ่ก็ขี่รถมอไซค์ผ่านอ่ามาเอาข้าวนี่ไว้
อ๋อ กินข้าวให้เบิดล่ะ
น่ะ
กินบ่เบิด กินบ่เบิดปายบ่พาไปเลาะเดะ มากินให้เบิด
เอามาเอาเร็วๆ
กินให้เบิดก่อน จั่งสิไปเลาะ
ไม่หมดมันจะพาไปเที่ยวกินให้หมดก่อน
เออ กินให้หมดก่อน
ก่อนพุ่น ซื้อลูกกุญแจ
ไป เอาลูกกุญแจไว้ไหน อีกหน่อยมันสตาร์ตเองได้แล้ว
ไว้ บ่ได้ดอกตีบมันก็ต้องเอาห้อยไว้
มากินอีกก่อนมากินอีกก่อนมันจะพาไปจริงๆเลยมาเร็วๆไปไหมมากินอีกคำก่อนมากินอีกคำก่อนมันจะพาไปเลยเนี่ยมากิน
โอ้ย
อุ๊
อีก
โอ้โอ้
ย ๆ ๆรีบวิ่งเลย
อ่ามาแต่ไกลแถปะ
โอ้ยเก่งจังเลย
โอ๊ย เก่งแท้หวา โอ๊ย หันดากให้กัน
อืมบ่ได้ลืมอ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 ืมบ่ได้ลืม
ส่งมาลองกองแกง
โอ้
อืม
ย
อืม
จูงมือเอื้อยมันน่ะ
อ่ามาอาแล้วนี่แหละบัง
เบิ่ง
โอ้ย
อุ๊ย บังคับอีตาแนวนี่แหละ
โอ้ย มึงก็มองแหน่ สิมองแต่เกมได
เห็น
เห็นอิหยัง เห็นแต่เกมแหละมึงอะ ฮ้วย เนาะหอมเนาะ
ไม่มีลูกกุญแจ
อ้าว แล้วกุญแจไปไหน ไปไม่ได้ <chuckles> บ๊ายบายพร้อม
เพิ่นไป
<chuckles>
ไม่มีลูกกุญแจ
บ๊ายบายยายพร้อมนะ
ยาย
ยายเห็นบ่ <chuckles>
ฮัลโหล
โอ้ย ตาคือบ่คิดฮอดหอมบ่ ตาไปเฮ็ดงาน ตาตาไปทำงานไม่คิดถึงหอมเหรอ อ้าว ๆแล่นมาอีกแล้ว
มันทันละกลืนอยู่
มันแล่นมาอีกแล้ว
เออ
ว่าไป
น่ะ เขายังอยู่ เอา เอาหมู เอาหมู
มันสิฮากเดะลูก กินแล้วก็แล่น กินแล้วก็แล่นอยู่หั้นน่ะ ฮ้วย
เขาบอกว่ามาเอาอีกคำ มันก็ไปท่าอยู่พู้นว่าสิถอยรถไปพู้น พู้นไปท่ารถเดะน่ะ
ไปแล้ว ไปรอ <chuckles>
เออ ไปรอเดะน่ะ อา
อะไร
อา เออ มันสิไปรอเขาเดะน่ะ พู้น พู้น
มันไปแล้วปาย
อ้อ
มันไป เอง เลย มันไม่รอแล้วน่ะ เกิบก็บ่ใส่
มันกินมันกินคำนึงไปพาไปจริงๆไปมาเอาหอม
แม่นหยังเหรอ
หอมไปกินอีกคำหนึ่งไปพาไปจริงๆละแล้วลูกกุญแจมาละไป
ตั๋วบ่ได้ดอก ไปท่าแล้ว ไปท่าแล
หยังยายดำ
้ว หอมน้อยนี่ มานี่เร็ว มานี่
ไป
เอ้ย ขาสั้นสั้นนี่แล่นเร็ว
พาดบ่ามันหยัง ตา หือ
คำหนึ่งไปพาไป
มันเป็นหยัง
ท่อ เอ้ย ท่อ
พ่อร้อนพ่อ
ท่อร้อนบ่
นายยาพาไปไปกับยายครับแล้วมันจะเสียของได้ยังไง
มันแทงเข้าไปโลดแหล้วไม้ โอ
อุ๊ย มาอีกแล้ว
้
โอ้ มาหายายอีกแล้ว
แล่นมาแต่ไกล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายเอาหมูให้นะ
ให้ยายเลย
รอก่อนนะ เดี๋ยวข้าวใส่ก่อน แล้วใส่หมู
กินเยอะไหมแม่
กินหลายคำแล้ว ต้มจืด
มันใช้พลังงานหลายมันก็สิกินหลาย ไหน ข้าวหอมอยู่ไหน อ้าว ไปแล้ว วิ่งตามปายไปแล้ว
<chuckles>
ไปท่าบาดนี้พู้น
<chuckles>
มันร้อน มันต้องใส่เกิบ ร้อนตีน เกิบมันร้อน รถมันร้อน
ร้อนหั้นแหล้ว ดินก็ร้อนแหล้ว อากาศจั่งซี้
รอไปรอ
มันคือสิมืดแล้วแหละ แต่มันก็บ่มืด
พู้น ไปแล้วพู้น พู้น
ไปเอากับของก่อนนะ
พู้น อ้าว แผ่นเหยียบมันร้อนตีนเกิบบ่ใส่
ไปเอารองเท้าให้น้องใส่ก่อน
บ่ได้ขี่ไกลมันก็บ่ร้อน
โอ้ โอ๊ย มาแล้ว โอ๊ย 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 ดีใจแรงเอ้ย โอ้ เฮ้ย มันมักเนาะ เฮ้ย คนอิหยัง ไปแล้วบัดนี้